เมื่อก่อนวิถีชีวิตคนไทยก็จะ ดำนาทำข้าวเป็นวิถีที่ปลูกข้าวพอปลูกข้าวได้มาก็จะต้องมาตำเพื่อจะได้มี ข้าวรับประทานกันนะครับตอนนี้เด็กๆเห็นผู้ใหญ่ตำข้าวก็อยากจะเรียนรู้ด้วย อันนี้ผู้ใหญ่ก็จำลอง ครกตำข้าวขึ้นมาให้เด็กๆได้เล่นกัน วิธีเล่นนะครับ ก็ ใช้มือขยับตรงที่แกน ขยับขึ้นลงครับก็จะทำให้ ตัว หุ่น ไม้เนี่ยนะครับกระดก ตำข้าวได้ เมื่อขยับเนี่ยนะครับข้างล่างก็จะมีกลไก นะครับที่ทำให้โยก หุ่นให้ กระดกได้นะครับเด็กก็จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่ในการจับ โยกนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องกลไกที่ทำให้มันขยับได้พวกจุดหมุนข้อต่อของหุ่นต่างๆ